สำรวจกันทั้งห้องนี้เลยนะคะ ว่าน้องๆมีความคิดเห็นยังไง
เรื่องไหนที่ทำให้เพื่อนแตกหักกันได้มากที่สุด น้องๆลงความเห็นว่า ชอบคนคนเดียวกัน 14.93% เรื่องเงิน 4.23% การโกหก 80.84% เลิฟติวเตอร์คิดว่าเรื่องไหนเป็นชนวนแตกหักมากที่สุดครับ งานนี้
ถ้าเราดูตามข่าวหนังสือพิมพ์ครับน้องๆดูตามเลยครับแต่เขาฆ่ากันตายเพราะอะไรมากที่สุดหนึ่งปัญหาเรื่องเงินครับ แล้วเงินนั้นจะเกิดปัญหาหนักหรือไม่หนักก็ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินซึ่งอาจจะโกงกันไปโกงกันมาความรัก เกิดเพราะความหึงหวงอาฆาตมาตร้ายและจะเกิดขึ้นในไหนเกิดในคนที่อายุมากขึ้น ถ้าไม่เกิดในคนอายุมากขึ้น เพราะว่าอนาคตเขาเหลือสั้นแล้ว เขาจะมองแบบนั้นถูกไหมครับแล้วเรามองเราต้องมองข่าวให้ดีจะเห็นว่าเด็กๆเนี่ย ไม่มีการฆ่ากันตายหรอกถ้าแฟนไปอย่างมากก็ต่อยกันหน่อยตบกันเล็กน้อยใช่ไหมครับเพราะเราอนาคตอีกไกลเพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆเนี่ย น้องๆไม่มีปัญหาเรื่องเงินเพราะอะไรเพราะขอคนอื่นเขาขอคุณพ่อคุณแม่อยู่ใช่ไหมครับ แล้วเวลาเราพูดต้องปุจฉาวิสัชนาว่าการที่น้องๆเขาตอบว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินเนี่ยเป็นเพราะว่าน้องๆมีคนจัดการเรื่องเงินอยู่ แต่ถ้าเกิดในอนาคตน้องต้องเป็นคนจัดการเรื่องเงินทองเองปัญหานี้จะใหญ่ไหมครับ มีคนโกหกเฉยๆไม่เป็นไรถ้าคนโกหกแล้วเอาเงินไปด้วยแล้วเราไม่เหลือเงินเหลือเลยแล้วเราแย่มากหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะโกรธไหมครับ ถูกไหมครับนั่นแหละเรื่องใหญ่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรในวัยเด็กนี่เรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ผมตอบได้เลยนะครับเรื่อง ความรักระหว่างแฟนๆกันทั้งหลายมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆทุกคนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในวัยรุ่นวัยเรียนวัยอะไรต่างๆเนี่ยต้องการคนที่เราไว้ใจคือเพื่อนเพราะฉะนั้นจำไว้ครับน้องๆเราตอบกันเองแล้วว่าในวัยนี้อย่าโกหกกันเพราะว่าถ้าโกหกกันมันจะไว้ใจกันไม่ได้ไปอีกตลอดชีวิตใช่ไหมครับแล้วคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นเขาไม่โกหกหรอกครับเพราะเราโกหกไปครั้งหนึ่งเราต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเพราะเราต้องปั้นน้ำเรื่องโกหกต่อไปเรื่อยๆซึ่งคุณไม่มีทางทำได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงใจต่อกันไว้อย่าโกหกกันเลยครับถูกต้องครับ